คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูแนนลวิวัน และนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สวัสดีค่ะสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของโลกที่เปลี่ยนแปลงและเราจะปรับตัวอย่างไร โลกในปัจจุบันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น VUCA World ก็มีความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน และก็ความคลุมเครือ วันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีๆ ที่เราจะมาได้คุยกับอาจารย์สวรักษ์ดีแก้วนะคะ หรือครูเดือน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะครูเดือนเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องเรียกว่าเราเข้าสู่กระบวนการที่เราจะส่งเสริมครูเพื่อพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียนค่ะ
โอเคค่ะคำถามแรกนะคะที่เราจะมาชวนคุยกันนะคะสำหรับครูเดือนนะคะมองเห็นว่าโลกในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
ค่ะอย่างที่คุณแอนได้กล่าวไปในเบื้องต้นนะคะว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ในโลกยุควูก้าซึ่งเราจะพบว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเร็วในทำนองเดียวกันก็ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันและแน่นอนว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นมันค่อนข้างไม่แน่นอนและค่อนข้างมีความซับซ้อนมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กับคนอื่นมากมายสิ่งนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเราค่ะ
ถ้าเกิดโลกเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนแบบนี้นะคะ ในความคิดของครูเดือน จะมีเครื่องมือหรือมีทักษะอะไรที่เหมาะกับการใช้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะในภาวะที่ทุกๆคนกำลังอยู่เผชิญกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้แน่นอนว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาซึ่งจะเข้ามาในชีวิตของเราเยอะแยะมากมายและปัญหานั้นไม่ใช่ปัญหาเชิงเดียวอีกแล้วค่ะแต่เป็นปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นเป็นปัญหาที่มีความสัมพันธ์ไปเชื่อมโยงกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นในความคิดของครูเดือนแล้วทักษะที่นักเรียนควรจะได้รับการเสริมสร้างหรือแม้กระทั่งบุคคลทั่วๆไปก็ตามแต่ได้รับการเสริมสร้างคือทักษะการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนทุกๆคนจะมีโอกาสเผชิญท่ามกลางภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นค่ะ
ก็คือทักษะการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ ก็เป็นทักษะการคิดขั้นสูงอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วโรงเรียนดาราเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรคะ ให้เด็กๆเราเนี่ยมีทักษะการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
ค่ะพอเรารู้ว่าทักษะตัวนี้เป็นทักษะที่มีความจำเป็นในโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่าโลกยุควูก้านี้นะคะ
ค่ะ
เราจึงเริ่มต้นตั้งแต่การหาโมเดลในการที่เราจะสอนนักเรียน
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนดาราได้ขับเคลื่อนกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้โมเดลที่เรียกว่า DARA Thinking Model ขึ้นค่ะ
ค่ะ DARA Thinking Model เป็นโมเดลของโรงเรียนดาราวิทยาลัยเกี่ยวกับการสอนใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นโมเดลที่เราใช้สำหรับการส่งเสริมทักษะการคิดให้กับนักเรียน โดยที่เราจะเริ่มไต่ระดับการคิดให้กับนักเรียนตั้งแต่ความคิดขั้นพื้นฐานไปจนถึง คิดชั้นสูงขึ้นมา แต่ปลายทางของเราคือการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเด็กๆจะได้รับการเติมเต็มขึ้นมาในแต่ละช่วงวัยค่ะ
ค่ะ DARA Thinking Model เนี่ยจากตอนที่แล้วคุยกับท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการบอกว่าเป็นโมเดลที่มีการ ปรับปรุงแล้วก็สร้างในปีการศึกษา 62 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยการที่จริงๆแล้วทางโรงเรียนดาราเนี่ยเรามีการสอนการคิดมาตั้งแต่อดีตละ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราทำให้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าการกระทำหรือการทำใดๆที่เป็นชัดเจนเพื่อที่จะเสริมสร้างเด็กให้เกิดรูปแบบที่ชัดเจนในการสร้างเด็กนั้น เราจึงเริ่มอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆในปี 62 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ทั้งโรงเรียนหรือเปล่าคะ
เราขับเคลื่อนโดยการที่ให้คุณครูรู้ทั้งโรงเรียนค่ะ แต่เรามีครูแกนนำนะคะ
อ๋อค่ะ
โดยที่เราเริ่มขับเคลื่อนในปี 62 เราเริ่มมีครูแกนนำเริ่มต้นอยู่ที่ 65 คน
ค่ะ
นะคะ แล้วในปี 63 ปีนี้เราขยายเพิ่มขึ้นมาเป็น 130 คน นอกครูเดือนใช้คำว่า 130 คนอย่างเดียวไม่ใช่ละค่ะ เพราะว่าเราบวกเพิ่มครูอนุบาลทุกคนที่ได้ขับเคลื่อนทักษะการคิดนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ คือไปพร้อมๆกันเด็กอนุบาลก็ถือได้ว่ามีความเชื่อว่าก็คิดได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เราเชื่อว่านักเรียนทุกคนไม่ว่าวัยไหนก็ตาม แต่พื้นฐานแรกในการดำเนินชีวิตคือทักษะการคิด เราเชื่อว่าการปลูกฝังทักษะการคิดเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆละ ตั้งแต่อนุบาล แต่เขาจะถูกสอน ถูกสร้างจากให้เหมาะสมกับวัยของเขาค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ
คราวนี้นะคะ จากตอนที่แล้ว ท่านผู้อำนวยการกล่าวถึงอากิตะ
ค่ะ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
บอกว่าครูเดือนใช่ไหมคะ ได้ไป
ค่ะ
ทัศนศึกษาใช่ไหมดูงานใช่ไหมคะที่อากิตะ
ค่ะ
อันนี้อยากจะขอครูเดือนเล่า ให้ฟังว่าความน่ารักของเมืองเนี้ยที่เขาส่งเสริมการคิดหรือส่งเสริมการเรียนการสอน
ค่ะ
หรือส่งเสริมการศึกษามียังไงมั่งคะ
ค่ะ ต้องเรียกว่าต้องขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ทีมบริหารทุกคนที่ได้เปิดโอกาสให้ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ภาพแรกที่เห็นแล้วประทับใจมากคือการสร้างคนหนึ่งคนเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนเพียงแค่คนเดียวหรือโรงเรียน แต่ที่ญี่ปุ่นเขาขับเคลื่อนทั้งระบบ ต้องเรียกว่า ไม่เฉพาะแค่โรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคหรืออะไรก็ตามแต่เขาขับเคลื่อนในทิศทางเดียวกันทั้งระบบเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดให้กับนักเรียน อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ประทับใจสำหรับคนญี่ปุ่นมากๆที่ไปดูงาน อย่างที่สอง การสอนคิดของเขานั้นน่ะ เขาสอดแทรกสิ่งที่เป็นความน่ารักของคุณธรรมจริยธรรมลงไปในนั้น
อ๋อค่ะ
ซึ่งรูปแบบของที่ไปดูของอากิตะ เราพบรูปแบบอย่างหนึ่งคือเขาจะมีการสอนนักเรียนในการคิดเดี่ยว
ค่ะ
ซึ่งการคิดเดี่ยวตรงนั้นมันมีเสน่ห์คือทุกคนเป็นเจ้าของความคิดแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดมีอิสระในการคิดกล้าที่จะคิด
อืม ค่ะ
ทุกคนเริ่มต้นจากการคิดของตัวเองก่อน หลังจากนั้นปุ๊บจะเข้าไปสู่การคิดคู่ เขาจะให้นักเรียนเนี่ยมานั่งคู่กันแล้วเริ่มแชร์ในสิ่งที่ตัวเองคิดให้กับเพื่อนฟัง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ภาพนี้จึงเกิดภาพของการเติมเต็ม เพราะว่าสังคมหรือว่าการอยู่ร่วมกันของเราเนี่ยเราไม่ได้ยืนอยู่เพียงคนเดียว
ค่ะ
แต่เราอยู่กับคนอื่น
ค่ะ
สอนให้เรารู้จักการรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็สอดแทรกสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็ก คือเมื่อเขาคิดคู่ เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยความคิดของเพื่อนก็เข้าท่านะ ของเขาก็เข้าท่า หลังจากนั้นเขาขยายวงออกไปอีกก็คือคิดเป็นกลุ่ม
ค่ะ
คิดเป็นกลุ่ม คราวนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วเราพบว่า ในกระบวนการคิดที่เด็กได้คิดนั้นน่ะ ความคิดบางทีความคิดของเขาเป็นความคิดที่ถูก เขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาคิดได้
ค่ะ อ๋อ
แต่ในทำนองเดียวกันเขาพบว่าเฮ้ยความคิดของเพื่อนดีกว่า ก็เรียนรู้จากการยอมรับ และภาพสุดท้ายที่ครูเดินเห็นคือ บางทีความคิดของเราหรือของเพื่อนอาจจะไม่ดีที่สุด แต่เป็นความคิดของทั้งสองคนมารวมกันต่างหากที่ดีกว่านะคะ
นั่นมันก็คือทำให้เด็กกล้าคิดไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กกล้าคิดแล้วคุณครูก็ค่อนข้างเปิดพื้นที่ที่ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยในการคิดค่ะ
ก็คือไม่ได้รู้สึกเลยว่าความคิดของเราอาจจะตลกนะอาจจะไม่เข้าท่านะเราก็มีการเช็คคำตอบอะไรอย่างนี้เหรอคะจากเพื่อนๆในห้องอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
โอเคค่ะโอ้ดีมากเลยที่อากิตะนะคะคราวนี้ค่ะมามองที่ดาราบ้างจากดารา Thinking Model ในปีที่แล้วนะคะ ในความคิดของครูเดือนเนี่ยมุมมองของครูเดือนก็คือจุดเด่น หรือความน่ารักเมื่อกี้ความน่ารักของอากิตะเนาะความน่ารักของดารา Thinking Model เนี่ยคืออะไรคะ
ถ้าโดยส่วนตัวของครูเดือนแล้วที่ค่อนข้างประทับใจมาก ปรากฏว่าโมเดลนี้ไม่ได้เป็นโมเดลมาจากวิชาการอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นโมเดลที่เกิดการร่วมเติมเสริม และปั้นแต่งโมเดลนี้จากคุณครูทุกๆคนที่ได้มีโอกาสได้ใช้โมเดล
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ครูเดือนค้นพบคือการขับเคลื่อนครั้งนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนจากด้านบนลงมาอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เราพบเห็นการที่คุณครูบอกเราว่าเราน่าจะส่วนนี้เพิ่มเติมในโมเดลไหมหรืออะไรค่ะ โมเดลครูเดือนใช้คำว่ามันกลมกล่อม คำว่ากลมกล่อมคือมันเกิดจากความร่วมมือแล้วเห็นภาพเดียวกันคือ
ค่ะ
เราอยากจะสอนคิดให้กับนักเรียนจริงๆ นี่คือสิ่งที่ครูเดือนค้นพบอย่างหนึ่งนะคะ อันที่สองครูเดือนพบว่าโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่มีความยืดหยุ่น คำว่าความยืดหยุ่นคือในช่วงที่เป็น action
ค่ะ
คุณครูจะใช้วิธีการอะไรก็ได้ที่เป็น active learning เข้ามาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน ถ้าคุณครูรู้สึกว่าการใช้ของอากิตะที่เป็นคิดเดี่ยวคิดคู่คิดกลุ่ม เหมาะสมต่อกิจกรรมนี้ก็เอามาใช้ได้
ค่ะ
หรือคุณครูมีความรู้สึกว่ากิจกรรมอื่นที่เหมาะสมในเชิง active learning มาใช้ คุณครูก็เอามาใช้ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับครูเดือนแล้วในการเรียนการสอนที่มีเสน่ห์ที่สุดคือมันสามารถยืดหยุ่นให้เหมาะสมตามบริบทของนักเรียน และเหมาะสมตามสไตล์การสอนของครู อันนี้คือสิ่งที่ครูเดือนเห็นในคำเป็น DARA Thinking Model แล้วภาพที่เห็นอีกอันหนึ่งคือ เราจะมี2ขั้นสุดท้าย 2ขั้นสุดท้ายของเราที่เรียกว่า
ค่ะ
reflection กับ assessment สองขั้นนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วมันคือขั้นของการสรุป แต่ในขั้นสรุปของโรงเรียนดารา เรามุ่งประเด็น2ประเด็นคือ มีขั้นของการ reflection
ค่ะ
reflection คือเด็กได้มีโอกาสสะท้อนในสิ่งที่เขาเรียนออกไป เราได้ยินเสียงเด็กว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งคาบที่เขาเรียนอย่างมีความหมายนั้นนะเขาได้เรียนรู้อะไร แล้วเราจะได้เติมเต็มเขาได้ในส่วนที่เป็น reflection แล้วเข้าสู่กระบวนการ assessment คือเด็กได้เจอสถานการณ์ใหม่ เด็กสามารถเอาองค์ความรู้ตลอดทั้งคาบนั้นนะไปใช้ได้จริงไหม เราก็จะเห็นภาพของกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกทุกคาบ อันนี้คือสิ่งที่ครูเดือนประทับใจในโมเดลตัวนี้ค่ะ
ก็ถ้าจับ ความแล้วก็คือ ความน่ารักก็อยู่ที่ความยืดหยุ่น เพราะ ทางวิชาการเองหรือทางโรงเรียนเองเหมือนมีความเชื่อว่าครูมีดี ในการสอนทุกคนมีดีในการสอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความเชื่อว่านักเรียนทุกคนเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นเนาะหลักๆที่เห็นมันก็เลยทำให้โมเดลเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้คราวนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามองไปในวันพรุ่งนี้บ้าง จุดที่ครูเดือนอยากจะพัฒนา มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าถามว่าจุดที่ครูเดือนอยากพัฒนาเลยครูเดือนต้องบอกว่าครูเดือนอยากพัฒนาตัวที่เรียกว่าหัวใจสำคัญที่สุด
ค่ะ
สำหรับครูเดือนการศึกษา คนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของครูเดือนคือคุณครู
ค่ะ
นะคะ เพราะคุณครูคือคนที่จะนำพาและเสริมสร้างและเติมแต่งนักเรียนขึ้นมา เพราะฉะนั้นจุดที่เราอยากพัฒนาคือพัฒนาทักษะการสอนคิดให้กับคุณครูค่ะ
นั่นหมายความว่านอกจากนักเรียนคิดได้แล้วคุณครูก็ต้องมีทักษะการคิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถึงจะทำให้นักเรียนนั้นมีสมรรถนะหรือสามารถเอาการคิดนี้ไปใช้ได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะ DARA Thinking Model เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะปีกว่าๆละ ในความคิดเห็นของครูเดือนเนี่ย ผล ที่เรามองเห็นละว่า มันกำลังเริ่มออกผลแล้วเนี่ยคืออะไรคะ
สิ่งที่ต้องเรียกว่าเห็นผลชัดแล้วประทับใจไม่ลืมเนาะก็คือยามที่ เราได้ไปนิเทศการสอน
ค่ะ
เราได้เห็นภาพของนักเรียนที่กล้าตอบ
อืม
แล้วเราเห็นชัดมากเลยคือนักเรียน ที่อยู่ชั้นเล็กๆประถม
ค่ะ
เขาไม่เคยถูกกรอบเรื่องการคิดมาก่อนเขาเลยกล้าที่ยกมือตอบนู่นตอบนี่อย่างเงี้ยค่ะและในอีกหนึ่งจุดที่ประทับใจคือคุณครู
ค่ะ
คุณเดือนเห็นภาพของคุณครูที่ พร้อมพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียนเห็นถึงการเป็นกัลยาณมิตรกันเพราะว่าคุณครูทำ LS
ค่ะ
ในกลุ่ม PLC โดยยึดค่ะซึ่งตัวเนี้ยเราพบเห็นเลยบอกว่าเมื่อคุณครูมาสะท้อนกันเราพบว่าคุณครูไม่ได้เดินคนเดียวเขามีเพื่อน
จับคู่กัน ค่ะ
แล้วเขาได้มีการเติมเต็มกระบวนการเรียนการสอนซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งที่ครูเดนเห็นชัดในการที่เราเริ่มขับเคลื่อนเกี่ยวกับการสอนคิดค่ะ
เท่าที่ฟังดูนี่ก็คือพื้นที่ที่ใช้ในการพัฒนาครู พื้นที่ที่ใช้ในการพัฒนานักเรียนก็คือห้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ผลของ DARA Thinking Model นั้นอยู่ในห้องเรียน และเหมือนอยู่ในชีวิตของเด็กและครูด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ ครูเดือนอยากจะมีภาพอนาคต ให้กับโรงเรียนดาราวิทยาลัย อยากทราบว่าครูเดือนเห็นภาพอะไรของโรงเรียนดาราวิทยาลัยคะ
ค่ะสิ่งที่อยากเห็นภาพในโรงเรียนดาราวิทยาลัยคือ เราอยากเป็นสถานศึกษาที่เด็กๆทุกคน ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกับเรา แล้วเราได้มีโอกาสหล่อหลอมและสร้างเขา เพื่อเขาจะเติบโตขึ้นไปในอนาคตแล้วดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเราจึงคาดหวังที่จะสร้างเด็กออกมาใน3อย่างด้วยกันคือ
ค่ะ
1เราอยากสร้างนวัตกรด้วยการสอนคิด
ค่ะ
นะคะไม่ว่าเขาจะเจออย่างที่เราพูดกันตั้งแต่แรกแล้วว่ายุคนี้เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ถ้าในภาวะที่เขาเจอการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาสามารถหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่เชิงสร้างสรรค์ขึ้นได้แล้วตัวนั้นก็จะเกิดมาเป็นนวัตกรรมแล้วสิ่งที่เขาคิดเหล่านั้นมันสามารถเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นได้องค์ความรู้ที่เขามีสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างเด็กให้เป็นเด็กที่เรียนรู้จากการตอบแทนต่อ สถาบันที่เขาอยู่ตอบแทนต่อสังคมที่เขาอยู่ตอบแทนต่อโลกที่เขาอยู่และในที่สุดปุ๊บเขาจะเรียนรู้จากการอยู่กับคนอื่นอย่างมีความสุขอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ
นี่ก็คือเป็นภาพอนาคตนะคะที่จะเห็นงอกงามในตัวของเด็กดารา
ค่ะ
สุดท้ายนะคะ ครูเดือนอยากจะฝากอะไรไว้กับผู้ฟังวันนี้ไหมคะ
ค่ะท้ายสุดแล้วครูเดือนอยาก ฝากไว้ว่า ชีวิตของการเป็นครูบางทีมันเหนื่อยอันนี้รับรู้ถึงตลอดเวลาว่าในความเป็นครูมันเหนื่อยแต่ทุกความเหนื่อยของคุณครูนั้นกลับมีคุณค่าต่อลูกศิษย์
ค่ะ
แล้วอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆท่านที่กำลังก้าวค่อยๆก้าวค่ะค่อยๆก้าวเดินในการที่เราจะหากระบวนการวิธีการหรือแนวทางการสอนเพื่อที่จะสร้างลูกศิษย์ของเรามาที่จะให้เขามีทักษะกระบวนการคิดที่ ดีในอนาคตและสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วความเชื่อของเราคือเด็กทุกคนน่ะมีความเก่งมีความดีในตัวของเขาแต่ละคนอยู่แล้ว ทุกคนหลากหลายแต่ในความหลากหลายนั้นก็มีความ ดีและน่า ค้นหาในตัวเด็กแต่ละคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครูอย่าหยุดอย่าท้อในการที่จะสอนเด็กเหล่านั้นเพราะวันหนึ่งไอ้ความหลากหลายของเด็กแต่ละคนเหล่านั้นนะมันจะเป็นจิ๊กซอว์และทำให้ภาพของโลกเราอะสมบูรณ์เองค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเราไปคนเดียวไปได้เร็วใช่ไหมคะ แต่ไปด้วยกันไปได้ไกลเสมอนะคะ ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะ แต่จะแก้อย่างไรนั้น ก็แก้อย่างสร้างสรรค์ที่ดาราวิทยาลัยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ตอกย้ำการจัดการศึกษาเพื่อตอบโจทย์ในอนาคตที่ไม่แน่นอนนะคะ และไม่ว่าคุณจะคิดอะไร แต่ในวันนี้คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ ขอให้คุณสนุกกับการคิดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า